ทรงๆแหละ
ครับ
แต่ว่าบ้านเราสมาคมประกาศราคาครั้งแรกที่บวกนะ
บวกห้าสิบบาท
อ่าเอาละครับไปดูเรื่องของแนวโน้มทิศทางกับทางท่านประธานกรรมการบริษัท
ครับ
YLG Bullion International นะครับคุณพวรรณ์ นววัฒนทรัพย์ครับสวัสดีครับท่านประธานพวรรณ์ครับ
สวัสดีค่ะ คุณไพศาลและคุณสุทธิพันธ์ค่ะ
สวัสดีครับท่านครับ
ตกลงทิศทางทองจะเป็นยังไงครับ
ค่ะ ก็เชื่อว่าวันนี้น่าจะทรงๆนะคะ
อืม
เนื่องจากเมื่อวานนี้ ผลไม่ได้ไม่ได้ดิฟกันเท่าไหร่ แต่กลายเป็นว่าหลังจากประกาศแล้วเนี่ย แรงซื้อกับแรงขายมันต้านมาทั้งสองฝั่ง แต่ไม่เบรกเลยทั้งสองฝั่ง คือจะไปติดอยู่ที่ หนึ่งสามหนึ่งแปด เป็นแนวต้าน แล้วก็ หนึ่งสามศูนย์แปด เป็นแนวรับวนกันอยู่แค่สิบเหรียญเมื่อวานนี้ วันนี้ประเมินว่าคงจะไม่ต่างกับเมื่อวานนี้เท่าไหร่ ก็ประเมินแนวรับแนวต้านที่เดิม แล้วถ้าเบรกหนึ่ง เอ่อ สาม หนึ่งแปด ขึ้นไปได้ก็จะเห็น หนึ่งสามสองห้า ซึ่งเป็นหายเดิมของอาทิตย์นี้นะคะ
ครับ
ส่วนแนวรับเนี่ยถ้าเบรก หนึ่งสามศูนย์แปด ลงมาก็มีโอกาสที่จะเห็น หนึ่งพันสามร้อย แต่ถ้าหลุด หนึ่งพันสามร้อย ก็เชื่อว่าแนวรับถัดไปอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า คงเป็นไซด์เวย์ คงจะทิศทางคงจะเอ่อไม่ไม่เคลียร์คัทนะคะ เพราะว่าเอ่อคนเชื่อว่าทองจะขึ้นก็มีกลุ่มหนึ่ง เชื่อว่าทองจะลงก็มีกลุ่มหนึ่ง สังเกตได้ว่าทุกครั้งที่แตะรับแตะต้านก็จะดีดออกมาจากจุดรับจุดต้านแรงนิดนึงอะค่ะ
อืม
มีแรงสู้กันตรงนี้กันอยู่
ค่ะ แล้วก็สัปดาห์หน้าจะมีตัวเลขสำคัญสำคัญออกมาค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็น อี ซี บี ซึ่งจะประกาศตัว Minimum Bid Rate นะคะ ที่เป็นดอกเบี้ยนโยบาย ส่วนเอ่อเอ่อของทางซีกอเมริกาจะมีตัว Non-Farm Payroll กับตัวจ้างงานนอกภาคเกษตร ซึ่งเป็นตัวหลักเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็เชื่อว่าการแกว่งตัวของทองคำสำหรับสัปดาห์หน้าก็น่าจะเยอะกว่าสัปดาห์นี้ค่ะ
ครับมองอย่างนี้แล้วจะแนะนำนักลงทุนอย่างไรครับเพื่อ ขจัดความเสี่ยงในส่วนที่จะมาในสัปดาห์หน้าที่อาจจะมีความผันผวนพอสมควร
ก็ยังเชื่อว่าถ้าปัญหา
ครับ
ปัญหาทางซีกอิรักยังไม่จบนะคะ
ครับ
ถึงการกรอบตัวการแกว่งเนี่ยแกว่งอยู่แล้วถ้ายังคงยืนอยู่เหนือระดับ หนึ่งพันสามร้อย ก็ยังมองว่าเป็นการแกว่งตัวในระดับสูง เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ลงมารับก็ทยอยซื้อไปแล้วก็ไปแตะต้านก็ทยอยขายไปก่อนจนกว่าจะเห็นความชัดเจนของตลาดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ เอาละครับวันนี้ขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับ
คุณพวรรณ์ นววัฒนทรัพย์นะครับ ทองวันนี้สมาคมค้าทองคำประกาศแล้วใช่ไหมครับ
ประกาศมาครั้งแรกนะครับปรากฏว่าราคาทองปรับตัวเพิ่มขึ้นไปห้าสิบบาทนะครับ
อืม
เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวสักครู่นึงฮะก็อ้างอิง Gold Spot หนึ่งพันสามร้อย
สิบเจ็ดเหรียญ
สิบเจ็ด เหรียญนะครับ
อ่าเท่ากับราคาปิดที่ตลาดโคเม็กซ์เลย
ครับ
นะก็แสดงว่าเช้าวันนี้ที่เขาอ้างอิงนี่เกือบจะเรียกว่าไม่ขยับเลยนะ เอ่อ
ครับ
ทองนิ่งเลยนะครับ
นะฮะมาละมาละเมื่อกี้เครื่องแห้งไปหน่อยนะครับทองคำแท่งรับซื้อบาทละ
ครับ
สองหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับขายออกบาทละ สองหมื่นสองร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณนะครับรับซื้อบาทละ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบเก้าบาทหกสิบสตางค์ขายออกบาทละ สองหมื่นหกร้อยห้าสิบ นะครับอ้างอิง Gold Spot หนึ่งพันสามร้อยสิบเจ็ด อ้างอิงค่าเงินบาท สามสิบสองจุดสี่เก้า ราคาปรับเพิ่มขึ้นมาห้าสิบบาทนะครับ
ครับ
ค่าเงินบาทวันนี้ก็ทรงๆจากเมื่อวานนี้นะครับ
ครับอ่ะไปดู
ทิศทางวันนี้ไปที่คุณกาญจนา
คุณกาญจนาโชคไพศาล